ครับ สวัสดีวันนี้โมตาดก็ได้ออกมาถ่ายคลิปตาม FC ที่เราได้ขอมานะครับ รถตัวนี้ซื้อไปไม่ได้ซ่อมนะครับ เพราะว่าผมไปถ่ายนะมีแต่รถเก่า อยากจะให้ FC นั้นได้ดูรถสภาพรถเต็นท์ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะวันนี้เราเดินทางมาที่ถนนนะครับอำเภอบ้านผือน้ำโสมนะครับนะตัวนี้จุดตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็ได้มาที่ร้านนะครับ เจ๊แม่มณี
ค่ะแม่มณีรถบ้านค่ะ
แม่มณีรถบ้านบ้านเลยนะครับ รถนี้เก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้งานลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ ใช้อย่างสบายใจเลย นะครับ ตามสภาพตามปีแล้วก็ตามราคานะครับ เริ่มต้นที่แสนต้นๆก็มีนะครับ
แสนต้นๆค่ะแสน
ตามแสนก็มีแต่ลูกค้าไปเมื่อกี้มาไม่ทันนะครับ คันละ7-8 หมื่นก็มีแต่รถไม่ได้เก็บงาน แต่รถชุดที่จอดอยู่นี่เป็นรถเก็บงาน
ค่ะคันนี้ก็ผ่อน
เริ่มต้นตัวนี้
คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่3,900ค่ะ
ผ่อนเริ่มต้นที่3,900มีดาวไหมครับ
อันนี้ ดาว10,000ค่ะผ่อน3,900
ดาว10,000ผ่อน3,900 นะครับ
ตัวนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ที่
อันนี้
4,500ค่ะ
ฟรีดาว
ใช่
ผ่อนที่
4,500
4,500เดี๋ยวผมดูชมนิดนึงก่อน อันนี้ฟรีดาวนะครับฟรีดาว ตัวนี้จะเป็นนิสสันอะไรครับ
อันนี้นิสสันโนตค่ะปี 2019
ตัวนี้ นิสสันโนต 2019 นะครับ ฟรีดาวรับรถไปเลยนะครับตัวนี้เราต้องตรวจรายละเอียดเช็คเครดิตหรือว่า
ค่ะเช็คเครดิตดูลูกค้าดีเครดิตดีฟรีดาวน์
ฟรีดาว
ค่ะ
โอเคนะครับภาษีเต็มเลยนะครับ
รอผ่อน
สภาพนะครับ ตอนนี้เราจะไปแบบเร็วๆหน่อยเพราะว่ารถมีจำนวนเยอะอยู่นะครับ เพื่อลูกค้าหรือ FC คนไหนที่อยากจะเห็นรถนำไปใช้งานนะจะเป็นรถใช้ตลาดรถเก๋งรถกระบะ4ประตูแคปมีหมดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Toyota Vigo 4 ประตู
คันนี้สี่ประตูค่ะ
4 ประตูนี้
เครื่อง 3,000ราคา270,000ค่ะ
ราคา 270,000นะครับ270,000 4ประตูไฮลักซ์วีโก้ นะครับ ตัวนี้
เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้รายละเอียดเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนรายละเอียดเก็บลึกนั้นค่อยโทรถามคุณเจดูนะครับ ผมจะให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ วีโก้ตัวนี้
ก็ตัวนี้ค่ะ310,000ค่ะ
Prerunner 310,000ต่อรองได้นะครับ นี่คือราคาเต็นท์ของพวกเรานะครับ เก็บงานพร้อมใช้งาน ตัวนี้อีซูซุนะแฟนคลับอีซูซุ
ใครชอบน้องออนิวใครที่ชอบเครื่องเสียงนะคะข้างในเครื่องเสียงจัดเต็ม
โอ้ข้างใน เลยจัดเต็มเลยเครื่องเสียงจัดเต็มเลย
ใช่ใช่ข้างในเครื่องเสียงจัดเต็มเลยค่ะ
โอ้
คันนี้ลูกค้าดีฟรีดาวนะคะผ่อนที่5,000 5,000ต้นๆค่ะ
ผ่อนที่ 5,000 5,000นะครับ ตัวนี้ตัวเตี้ยนะครับฟรีดาวผ่อนที่5,000อีซูซุดีแม็กเครื่องเสียงนะครับโอ้ ล้อแม็กโฉมตัวนี้ขอเดินรอบคันก่อนตัวนี้มันสวยนะครับสวย FC เลยว่าให้ดูดิภายในรูปลักษณ์เกียร์ธรรมดานะครับรถปีไหนครับ
เกียร์ธรรมดาตัวนี้รถปี58ปี 2015ค่ะ
ปี 2015ดูนะครับ เครื่องเสียงนะครับ จัดเต็มเลยดัง ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
บึ้มๆเลยนะครับ เนี่ยไม่ต้องไปติด ถ้าชอบ โอ้สวยอยู่สีขาวนะครับน่าจะเป็นสายซิ่งนะครับฟรีดาวเดือนละ 5,000 ทำงานโรงงานมีเงินเดือนก็นำไป ใช้เลย อีซูตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้320,000ค่ะ
320,000นะครับ 320,000นะครับ ไฮเลนเดอร์ โตโยต้า
ตัวนี้ก็310,000เหมือนกัน
310,000เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ 310,000นะครับ ตัวนี้อีซูไฮเลนเดอร์เหมือนกันนะครับ
ตัวนี้290,000ค่ะ
290,000 290,000นะครับ 290,000แคปเปิดได้
ตัวนี้ สี่ประตูค่ะ
ตัวนี้4ประตู
สี่ประตูอย่างสวยเลย
ฟังราคา 4ประตูดิ
ราคาสี่ประตูก็310,000เหมือนกันค่ะลดได้ทุกคันค่ะ
310,000มัน ลดได้ทุกคันนะครับที่พูดมานี้ลดได้ทุกคันเลยนะครับลดได้ทุกคัน เอามาตัว
ถ้า Fortuner คันนี้นะคะ
Fortuner
Fortuner คันนี้ก็คือ ดาวอยู่ที่10,000ผ่อนอยู่ที่9,000ต้นๆค่ะ
ราคาสดเท่าไหร่ครับ
ราคาสด460,000ค่ะ
460,000นะครับ
ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะคะ
ฟรีดาว งวดเดือนละ 9,000
9,000ต้นๆ
ฟรีดาวดาว 10,000ถ้าลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาว นะครับ Fortuner นะครับ เอา ตัวนี้ไฮไลท์ของใช้งานนะครับกระบะใช้งานของเรา
ไฮลักซ์วีโก้เดียวนะคะปี62
ไฮลักวีโก้ ปี62นะครับ
ปี 62 ก็2019ค่ะ
ปี62ตัวนี้ 2019 ปี2019
แต่ รถวิ่งได้70,000 กิโลนะคะราคา 310,000ค่ะ
70,000 70,000กิโล
ผ่อนอยู่ที่6,000ต้นๆค่ะ
วิ่งได้อยู่แค่70,000กิโล นะครับผ่
ภายในใหม่สะอาด
อนอยู่ที่เท่าไหร่นะ
6,000ค่ะ
6,000โอ้โห สวยๆเดี๋ยวชมภายในเกียร์ธรรมดานะครับใช้งาน เอาสนใจยังไงก็ค่อยติดต่อเบอร์โทรนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์คุณเจ๊เบอร์ไหนครับ
เบอร์โทร080ค่ะ 857
080ครับ 857
6069ค่ะ
6069นะครับติดต่อ
ค่ะ มาตามเพจอาจารย์ลดให้คันละ10,000 บาททันทีนะคะ
โอ้ ลดให้คันละ 10,000 บาทนะครับบอกว่าดู YouTube ช่องของผมแล้วจะมีส่วนลดคันละ 10,000 บาท
ใช่
นะครับโทรมาต่อรองได้อาจจะลดได้เยอะกว่านั้นก็อยู่ที่
ใช่ใช่
นะครับมาชมมาเยี่ยมได้นะครับ ร้าน นะครับคุณแม่มณีนะครับรถบ้านนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับ
แม่มัน รถบ้าน
เส้นทางระหว่างอำเภอน้ำโสมอำเภอบ้านผือนะครับ สนใจก็ค่อยทักมานะครับ เมื่อกี้ผมจะพามาดูรถราคาต่ำแสนอยู่ แต่ลูกค้าขับออกไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ทันเลยนะครับ เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ